สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูกวางนะคะ วันนี้เรายังคงเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้จะเป็นในลักษณะที่โจทย์ที่มีความยากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แบบนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า69นะคะ มาดูข้อที่1นะคะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เปิดหรือยังคะ เขาบอกว่าปากกาเอาปากกาเหรียญนะคะ เหรียญ10 บาท 1 เหรียญนะคะ หนา 2 มิลลิเมตรนะคะ วางเรียงซ้อนกัน 27 เหรียญ สูงกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรนะคะ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าสูงกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรนะคะ โจทย์บอกก็คือเหรียญ10 บาท 1 เหรียญนะคะ หนา 2 มิลลิเมตร วางเรียงซ้อนกัน 27 เหรียญนะคะ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์โจทย์แล้วนักเรียนคิดว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ ถ้าเราอยากทราบว่า สูงกี่เซนติเมตรกี่มิลลิเมตรเนี่ยจะต้องมา บวกหรือมาลบหรือมาคูณมาหารกันคะ เรามาดูนะคะ เขียนวิธีทำมาก่อนเลยนะคะ ก็คือเหรียญ10 บาท 1 เหรียญหนา 2 มิลลิเมตรใช่ไหมคะ วรรคที่2วางเรียงซ้อนกัน 27 เหรียญนะคะ ถามว่าจะสูงเท่าไหร่ ถามว่าจะสูงเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราต้องนำมา คูณกันนั่นเองนะคะ ทีนี้การคูณเราก็ต้องเอาตัวที่มากตั้งก็คือ 27 ใช่ไหมคะ สูงเท่าไหร่ 27 คูณกับ 2 มิลลิเมตรนะคะ ก็จะทำให้เราทราบว่าสูงเท่าไหร่นะคะ จำนวนเหรียญคูณกับความหนาของเหรียญก็คือ 2 มิลลิเมตร 27 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ เราก็ใช้กระดาษทดได้นะคะ 27 คูณกับ 2 นะคะ 2 7 14 ใส่ 4 ทด 1 นะคะ 2 2 4 เป็น 5 ฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็จะได้ 54 54 ในที่นี้ก็สังเกตหน่วยนะคะ หน่วยในที่นี้ก็คือหน่วยเซนติเมตรกับมิลลิเมตรใช่ไหมคะ จากที่เราทราบว่า 1 เซนติเมตรนะคะ 1 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตรใช่ไหมคะ 10 มิลลิเมตร ทีนี้เราก็ต้องแปลง 54 เนี่ยเป็นหน่วยเซนติเมตรกับมิลลิเมตรนะคะ ข้างหน้าก็คือ 5 นะคะ 5 ในที่นี้ก็คือ 50 ถ้าเราแปลงกลับไปเป็นหน่วยเซนติเมตรก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 5 เซนติเมตรใช่ไหมคะ 5 เซนติเมตร 4 ด้านหลังก็จะเหลือเป็นหน่วยของ 4 มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้สูง 5 เซนติเมตร แล้วก็ 4 มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ โอเค มาดูต่อในข้อที่2นะคะ เหรียญ10 บาทนะคะ เหรียญ10 บาท วางเรียงซ้อนกันสูง 16 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตรนะคะ ถ้า 1 เหรียญหนา 2 มิลลิเมตร มีเหรียญ10 บาท วางเรียงซ้อนกันอยู่กี่เหรียญนะคะ โจทย์ถามก็คือมีเหรียญ10 บาท วางเรียงซ้อนกันอยู่กี่เหรียญ ส่วนโจทย์บอกก็คือที่เหลือเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาเขียนก่อนเลยว่าเหรียญ10 บาท วางซ้อนกันสูง 16 เซนติเมตรกับ 8 มิลลิเมตร สังเกตไหมคะ หน่วยที่สนใจตรงนี้ก็คือจะให้หน่วยเซนกับหน่วยมิลลิเมตรมานะคะ ต่อไปอันที่2ที่โจทย์บอกมาก็คือถ้า 1 เหรียญหนา 2 มิลลิเมตรนะคะ นักเรียนข้อนี้นะคะเขาถามว่ามีเหรียญ10 บาทวางเรียงซ้อนกันอยู่กี่เหรียญ ฉะนั้นข้อนี้ต้องนำมา หารกันนั่นเองนะคะ หรือนักเรียนจะแปลงหน่วยก่อนก็ได้ ไปแปลงหน่วยเป็น จะเห็นว่าตัวหารของเราเนี่ยก็คือ 2 ใช่ไหมคะ 2 มิลลิเมตรก็คือหน่วยเป็นมิลลิเมตร นักเรียนสามารถแปลงหน่วย 16 เซนติเมตร แปลงเป็นหน่วยมิลลิเมตรได้นะคะ เพราะจากที่เราทราบว่า อะไรคะ จากที่เราทราบว่า 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตร ก็สามารถแปลงได้เป็นอันนี้ 16 เซนติเมตรใช่ไหมคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ 160 เซนติเมตรนะคะ 60 เซนติเมตร แต่ตรงนี้มีอยู่แล้ว 8 ฉะนั้นบวกกับอีก 8 ก็จะได้เท่ากับ 168 เซนติเมตร มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ 168 มิลลิเมตรนะคะ ฉะนั้นเวลานักเรียน เมื่อนักเรียนแปลงหน่วยเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถจะหารได้โดยนำ 168 มิลลิเมตรนะคะ หน่วยเหมือนกันแล้วหารด้วย 2 ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เราก็ลองตั้งหารดูเลยนะ ตั้งหารดูเลย ตั้งหารเลยนะคะ ตั้งหาร นำ 168 นะคะ หารด้วย 2 ก็คือหารสั้นที่นักเรียนเคยเรียนไป 2 คูณอะไรได้ 1 มีไหมคะ ถ้าไม่มีก็ใส่ 0 ใช่ไหมคะ ต่อไป 2 คูณอะไรได้ 16 2 8 16 ใช่ไหมคะ ก็เหลือ 8 2 4 8 ฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า 168 หารด้วย 2 เท่ากับ 84 นะคะ ฉะนั้นมีเหรียญ10 บาทวางเรียงซ้อนกันอยู่ 84 เหรียญนะคะ โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ มาดูในส่วนของข้อ 1 ในหน้า 1 ในหน้า 70 นะคะ ร้านแผงลอยที่ตลาดนัดนะคะ แต่ละร้านยาว 2 เมตร 80 เซนติเมตรนะคะ มีร้านแผงลอยติดกัน 24 แผงนะคะ ร้านแผงลอยทั้งหมดยาวเท่าไหร่ นี่คือโจทย์ถามนะคะ นักเรียนต้องเขียนโจทย์ถามโจทย์บอกเองนะคะ โจทย์ในลักษณะของหน้า 70 นี้นะคะ ส่วนโจทย์บอกอะไรก็คือที่เหลือเลย ร้านแผงลอยที่ตลาดนัดแต่ละร้านยาว 2 เมตร 80 เซนติเมตรนะคะ มีร้านแผงลอยติดกัน 24 แผงนะคะ ทีนี้การที่จะเขียนแสดงวิธีทำนะคะ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์โจทย์แล้ว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีหน่วยเมตรกับเซนติเมตรใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะนำมาทำอะไรกันคะ หารกันใช่ไหมคะ หารกัน นักเรียนสามารถทำเหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูแปลงหน่วยให้ ก่อนนะคะ แปลงหน่วยให้เหมือนกันก่อน แต่ในที่นี้เป็นไงคะ ตรงนี้หน่วยเป็นแผง ตรงนี้ 2 เมตรกับ 80 เซนติเมตร สามารถแปลงหน่วยได้ไหมไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ฉะนั้นเราก็เลยต้องเขียนเป็นเมตรเซนติเมตรแยกออกเป็นหน่วย 2 หน่วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ร้านแผงลอยที่ตลาดนัดยาวแต่ละร้าน 2 เมตร 80 เซนติเมตร เอามาเขียนก่อนเลยเป็นตัวตั้งนะคะ ซึ่ง มีร้านแผงลอยติดกันนะคะ ติดกันยาวเท่าไหร่นะคะ เราก็เขียนเครื่องหมายคูณนะคะ เครื่องหมายคูณ คูณกับเท่าไหร่คะ กี่แผง 24 แผงนะคะ 24 แผง ทีนี้ 24 เราก็ต้องไปคิดทดข้างนอกว่า 80 คูณกับ 24 นี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ ลองดูซิ ร้านแผงลอยทั้งหมดยาว ก็นำ 4 นะคะ 4 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ 4 คูณ 8 ได้ 32 นะคะต่อไปคูณกับ 2 2 คูณ 0 ได้ 0 ตรงนี้คูณแล้วใส่ 0 รอไว้เลย แล้วค่อยเอามาบวกกัน 2 คูณ 8 ได้ 16 นะคะ 16 ฉะนั้นบวกกันแล้วก็ 0 บวก 0 ได้ 0 2 บวก 0 ได้ 2 3 บวก 6 ได้ 9 นะคะ แล้วก็ 1 นี่ก็ดึงลงมานะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้คำตอบก็คือ 1,920 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ต้องนำ 24 คูณด้วย 2 ใช่ไหมคะ 24 1 24 24 2 48 นะคะ นักเรียนคงจำได้เนาะ ทีนี้แสดงว่าร้านแผงลอยทั้งหมดยาว 48 เมตรนะคะ กับอีก 1,920 เซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่จากที่เราทราบว่า 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร ฉะนั้นเราสามารถแปลงหน่วยเซนติเมตรให้เป็นเมตรได้นะคะ ตรงนี้ข้างหน้า 1,920 ถ้า 1 เมตรเท่ากับ 100 เซน ตรงนี้คือ 900 ก็คือ 9 เซนใช่ไหมคะ ถ้า 1,000 ก็ 10 เซน ฉะนั้นแปลงออกมาตรงนี้บวกกับ 19 นะคะ บวกกับ 19 เมตร ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 48 บวก 19 นะคะ 48 บวก 19 ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ 57 ใช่ไหม 57 57 67นะคะ67ไม่ใช่57นะคะ67นะ9บวก8ได้17ใส่7ทด1นะคะ1บวก4เป็น5บวกกับที่ทดเป็น67นะคะก็จะเหลืออีก20เซนติเมตรฉะนั้นคำตอบข้อนี้บอกว่าร้านแผงลอยยาวทั้งหมด67เมตรนะคะกับอีก20เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของข้อ2ด้านล่างให้นักเรียนทำเองนะคะลองฝึกนะคะว่าทำได้กันหรือเปล่านะคะ มาดูนะคะในหน้า71นะคะกระเบื้องแต่ละแผ่นยาว8เซนติเมตรนะคะอันนี้ไม่ต้องเขียนโจทย์บอกโจทย์ถามให้นักเรียนแสดงวิธีทำเลยนะคะกระเบื้องแต่ละแผ่นยาว8เซนติเมตรนำมาปูต่อกันนะคะ45เมตร60เซนติเมตรนี่คือโจทย์บอกใช่ไหมคะในส่วนของโจทย์ถามใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่นนั่นเองนะคะเขียนที่เราก็สังเกตหน่วยก่อนเลยว่ามีหน่วยเมตรกับเซนติเมตรใช่ไหมคะ แล้วก็นำมาปูต่อกันยาว45เมตร60เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้นำมาคูณหรือนำมาหารคะ ถ้าเราอยากทราบว่ามีกระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น ก็ต้องนำมาหารใช่ไหมคะนักเรียนสามารถแปลง ดูที่ตัวหารใช่ไหมคะก็คือหน่วยเซนติเมตรนักเรียนสามารถแปลงหน่วยเมตรเป็นเซนติเมตรก่อนก็ได้ก่อนหน้านี้คุณครูเคยทำให้ดูแล้วนะคะทีนี้คุณครูจะมาลองทำแบบอีกแบบหนึ่งให้ดูว่าถ้าเราไม่แปลงหน่วยจะหารแบบไหนนะคะ ทีนี้ กับเบื้องแต่ละแผ่นเนี่ยยาว8ใช่ไหมคะยาว8เซนติเมตรก็นำมาหารกันเลยหารสั้นนะคะ8หารอะไรได้45นะคะ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48เกินฉะนั้นต้องเอา8 5 40มันก็จะเหลืออีก5ใช่ไหมคะเหลืออีก5เมตรจากที่เราทราบว่า1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรตรงนี้มันก็จะเหลืออีก5นะคะถ้าแปลงไปใส่ที่หน่วยเซนติเมตรตรงนี้ก็จะกลายเป็น560นั่นเองนะคะ560ทีนี้8คูณอะไรได้56 8 7 56ตรงนี้8คูณ0ได้0นะคะ ก็จะได้ว่า ใช้กระเบื้องทั้งหมดนะคะเท่าไหร่คะหรือนักเรียนจะคิดง่ายๆตรงนี้ที่แปลงหน่วยไปเป็น เซนติเมตรก่อนก็ได้แล้วก็เขียนเครื่องหมายหารตรงนี้นะคะแต่ตรงนี้ครู ทำอีกแบบให้ดูก็คือจะได้570แผ่นนั่นเองนะคะ570แผ่นถ้าหารแบบนี้ตรงนี้ก็ตอบเขียนเลขไทยนะคะ570แผ่นนะคะโอเคไหมคะอีกข้อหนึ่งนะคะหน้า71ก็ให้นักเรียนทบทวนทำเองนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูกวางก็ฝากให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดทบทวนเยอะๆนะคะเพราะว่าจะมีการสอบเก็บคะแนนนะคะหลังเรียนนะคะให้ทบทวนนะคะวันนี้ก็จะ มีแบบฝึกหัดทั้งหมด3หน้านะคะโอเคคลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ